สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ มาตามที่สายดันนะพี่น้องคลิปนี้ โอ้จำกันได้ไหมครับจำกันได้ไหม <laughs> หอนไปถึงทางใหญ่เลย ไม่หอนได้ไงพี่น้อง3 คันนั่น นู่นอีกคันหนึ่ง นี่2 คัน60ล้วนๆ เอา ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะแรงกว่ากันมารับชมกันหน่อยครับ แพ็คคู่เลยวันนี้ โอ้ สังเกตได้ว่าแต่งหลอมแล้วนะคันนั้นน่ะ โอ้ เม็ดเลนสีทัดเลย ของเท่าแก่เลี้ยว3อยู่สังกัดทีมงาน สำโรงกรกุยครับ หรือว่าสำโรงพัฒนา <laughs> แถวนี้แหละ โอ้ ดวนเดือดดวนเดือดพี่น้องงานนี้ ไล่ดินนาครับ ปรับระดับพื้นที่ งานเยอะจัดนะนี่ตะเกเลยบอกว่างานเยอะจัดเลยช่วงนี้ ตะเกเลยบอกว่าจะเปิดซองเลยนะนี่3-4 เจ้ารอคิวกัน มีแต่งานใหญ่ๆครับ คือ <laughs> มีแต่งานระดับ10 ไร่ครับงานตะแกเลี้ยวนี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา งานหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วครับ ไม่ฝีมือจริงไม่เซียนจริงนี่ไม่มีงานนะพี่น้องรถไถนี่ อันนี้งานเยอะจัดครับ ในเขตบ้านผมนี่ตำบลหนองสนิทตำบลผือ ตำบลจอมพระนี่ก็ต้องยกให้ทีมงานนี่แหละครับ3 คันเลย1 2 3แต่ฝั่งนู้นจะอยู่ไกลหน่อยนิดนึง แพ็คโค คันนี้รถเท่าแก่อะไรเนาะผมลืมชื่อแกนี่ ทีมงานเดียวกันครับ โอ้อันนี้ก็หล่อไม่เบานะพี่น้อง อันนี้ปลาย 2.5 ครับ คันนี้ ส่วนของเท่าแก่เลี้ยวนี่ปลาย3ครับปลาย3 นิ้ว ลั่นลั่นเลยครับ โอ้ สติ๊กเกอร์โหดจัด ไม่ต่ำกว่า 10 สำนัก กำลังสร้างไม่ว่างคุย นี่วลีเด็ดของรถคันนี้ เอามาฟังน้ำเสียงคันนี้ครับ ดูความแตกต่างของน้ำเสียงนะพี่น้อง แตกต่างกันหรือไม่ โอ้ อันนี้จะเนิบๆนะครับ คันนี้ไม่ได้ใส่เวทนะพี่น้อง ไม่มีเวทครับคันนี้ ธรรมดาเลย ส่วนของเถ้าแก่หลิวใส่เวทครับ ข้างละหนึ่งลูก โอ้ มัน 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 กระหึ่มนาเลยตอนนี้ ไปหามุมกล้องตรงไหนนี่ โอ้ ประมาณ 9 โมงเช้าครับตอนนี้ ยังไม่สายเท่าไหร่ครับ แต่ว่าแดดเริ่มเผาหัวแล้ว เทคนิคการไล่ดินก็จะไล่ที่สูงมานะพี่น้อง ไล่ที่สูงมาใส่ที่ต่ำครับ อันนี้ปรับพื้นที่นา เพื่อเตรียมที่จะหว่านคงหว่านข้าวครับนี่ ปลายเดือนเมษายนนี้ก็น่าจะได้เริ่มกันแล้วครับ ปรับที่นาเสร็จก็ไถไว้ เนี่ยเจ้าจะต้นเห็นไหม หัวเบิ้ลท่ารบ รถหล่อ รถหล่อ รถแรง งัดออกมานี่ไม่ต้องไถนะพี่น้อง จ้วงเอา จ้วงเอาเลย ไม่ต้องไถไว้ เสียเวลา เถ้าแก่หลิวว่า <laughs> ดันแน่ ดันแน่เลย รถมันแรงทำยังไงก็ได้ ดวลโหด ดวลโหด ซัดเดือดเลยงานนี้ 6040 SU ครับ ทั้งสองคัน แต่คันนี้จะรุ่นปีใช้งานจะเป็นปีหลังนะพี่น้อง ส่วนคันนู้นปีก่อนครับ สังเกตดูที่ร่มเขานะพี่น้อง ร่มไม่เหมือนกันนะ คันนู้นมีมาก่อนครับ เห็นข่าวคร่าวๆ บอกว่าเถ้าแก่หลิวนี่จะเอา 62 มาอีกคันหนึ่งนะนี่ หาคนขับอยู่นี่ แกจะจ้างคนขับหรือเปล่า โอ้ งานเยอะจัดพี่น้อง ต้องหามาเสริมทัพเลยเถ้าแก่หลิวว่า น่าจะเป็นงานเหมาชั่วโมงหรือเปล่าครับนี่ ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเท่าไหร่นี่ว่าชั่วโมงเท่าไหร่ครับ น่าจะประมาณ500 ถึง 600 บาทหรือเปล่าครับเป็นอย่างต่ำนะ นี่ความคิดผมนะ ขนาดแถวบ้านผมนี่หมู่บ้านผมขนาดรถเล็กก็500แล้วครับ รุ่น47นะพี่น้องเขารับงาน500ต่อ1ชั่วโมง แต่นี่รถรุ่นใหญ่ครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวต้องถามเถ้าแก่เร็วแล้ว แต่ก็น่าจะไม่ว่างนะครับนี่เถ้าแก่เร็วนี่งานเยอะจัดครับโอ้ คันโน้นอีกคันหนึ่งนี่โอ้น่าแกน่าจะมาไกลๆนี่ จะออกไปไหนนะ เมื่อกี้แกดันอยู่ตรงนี้แหละแต่ขับรถออกไปก่อน แรงครับ ติดตั้งกรองเปียกมาก็ น่าจะประมาณเดือนกว่าแล้ว ใช้งานดีครับไม่มีปัญหาอะไร ใช้งานเยี่ยมเลย แต่สไตล์ก็จะเสียงลั่นอยู่ครับ ลั่นแต่ว่ามีเทอร์โบนะพี่น้องจะมี อาการหอนออกมาเป็นปู้ปู้เป็นระยะครับ แต่ถ้าว่าไม่ใส่เทอร์โบนี่ถ้าเอาแบบสายแปรจริงๆนี่กระหึ่มเลยครับ60โอ้ เนิบๆเลยคันนั้น เดี๋ยวเราไปดู มุมไกลมุมกว้างกันหน่อยครับ มุมฝั่งร่ม กระเตากลางกระเตากลางอากาศร้อน เดี๋ยวผมขอย้ายเข้าร่มก่อนแป๊บนึง อ๋อ มุมนี้เห็นไหมพี่น้องเห็นอยู่นะมุมนี้นี่ สะเทือนทุ่งนาแบบนี้ ก่อนหน้านี้ไปทำคลิปถ่ายรถเสี่ยเจอนะ MU49 ฟัดกับ L36 นี่ว่าสะเทือนแล้ว อันนี้มาเจอรุ่นใหญ่นะ พี่ใหญ่ โอ้ เขตตรงนี้พื้นที่ไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่นะพี่น้อง มองดูไปมันจะเป็นเนินๆขึ้นไปครับ เนินขึ้นไปนะ โอ้ งานปรับที่นานี่ ออกรถไถมาเขตนี้นี่ รับรองครับ งานเพียบครับ เขตตำบลหนองสนิทนะตอนนี้นี่ ผมอยู่เขตตำบลหนองสนิทครับ อำเภอจอมพระ พื้นที่นาเขาก็ลุ่มๆดอนๆครับฝั่งนี้ งานรถไถนี่ รอคิวเอาครับ เราจะดันฝั่งนู้นเข้ามา ใส่พื้นที่นานี้แล้วก็จะเอามุมนู้นครับนี่ มุมนั้นลงมาอีกนะ มันเป็นนาเดียวกันครับ พื้นที่ก็ประมาณ น่าจะ 2 ไร่กว่าๆครับ เกือบ 3 ไร่นั่นแหละ ถ้าเป็นนาเดียว เอาไว้บักหนึ่งนะนี่ ทำทีเดียวเลย แกรู้ แรงจัด แรงจัด เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆนะ ว่าตะกี้เลยว่าเดี๋ยวจะไปตามคันนาอีกคันหนึ่งนะพี่น้อง นู่น เดี๋ยวตามคันนาอีกคันหนึ่ง เอามาแพ็คสามเลย ลุยกัน จัดเพื่อ ล.โหลน ประมาณสัก 1 ชั่วโมง เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ สามคัน อันนี้ดูสองคันก่อน เพราะงานตัวนี้ยังไม่เสร็จเร็วนะ ดูไปแล้วน่าจะทั้งวันแหละครับนี่ ครับ การโยนดินลงมา ฝั่งนี้ก็จะปั้นคันนาขึ้นครับ นี่นะพี่น้อง ฝั่งในอีกอันหนึ่ง ปั้นคันนาขึ้นมาครับ อันนี้ก็เอาลงมาใส่ ตรงนั้นน่าจะเป็นแดนหรือเปล่าครับนี่ คันนาใหญ่นี่ น่าจะเป็นแดนหรือเปล่าครับ ดูลักษณะงาน แจ๋วเลย แจ๋วเลย สำโรงกอนกุย รู้จักไหม กอนกุยมาให้เนี่ยเฮ้ย โซะโพรง ดันกองดินมากองหนึ่งนี่ก็ โอ้ น่าจะเกือบๆ คิวแล้วครับ ไม่ใช่น้อยๆ ด้วยนะ สายหอน สายหอน แต่อันนี้ยังไม่หอนเท่าไหร่นะครับ หรือว่าแกยังไม่ตีกรวยครับนี่ ยังไม่ตีกรวยหรือเปล่าในคันนี้นี่ โอ้ งานดี งานดี มาตรฐานของทีมงานนี้เลยครับ เผื่อพี่น้องเขตนี้นะ เขตใกล้ๆ หมู่บ้านผม เขตอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เขตอำเภอท่าตูม อำเภอขวาว และพี่น้องสนม เผื่อมี FC ล.โหลนฝั่งนี้ครับ หากสนใจจะว่าจ้างทีมงานก็คอมเมนต์ในคลิปมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อพี่ๆ แกให้ครับ มีเบอร์โทรอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เขียนมานะ มันอยู่ในโทรศัพท์ครับ เพื่อจะได้สอบถามข้อมูลให้ว่าจ้างกันราคาเท่าไหร่ พอไปได้หรือไม่ครับ ฝากเลยครับเพื่อนๆ ในทีมงานของสี่หลิวครับ หรือว่าสำโรงกอนกุยของเรา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวให้เสี่ยหลิวไปตามคันนั้นมาก่อน แพ็ค 3 เลย เดี๋ยวจะได้ชมอีกครับ สวัสดีครับ